ข้ามองไม่เห็นเลย ข้ามองไม่เห็นการโจมตีเมื่อครู่นี้ แต่ข้านั้นยังรู้การโจมตีได้ที่เมื่อกี้ข้าไม่โดนโจมตีไปเต็มๆนั่นละเก้อเพราะข้าสามารถอย่างรู้ได้ว่ามึงจะถูกเจาะเป็นรู ข้าเลยสามารถหลบได้อย่างฉิวเฉียด แต่การลุกของ Golden Experience นั้นเต็มไปด้วยพลังที่มหาศาล แต่มันก็แค่นั้นแหละนะ ไก่แค่เพิ่มพลังแค่นั้นเองเหรอวะ ที่จะเป็นการคุกคามแต่สำคัญที่ยังรู้ได้ ย่อมเอาชนะได้อย่างแน่นอน เพราะผู้ลิขิตเลือกข้าผู้นี้ให้อยู่ณจุดสูงสุด เดียโมลูผู้นี้เป็นจักรพรรดิที่ข้ามพ้นอันตรายมาได้ทุกเมื่อ อย่าได้ใจและทำเป็นพูดจาสู่รูปไปหน่อยเลยแล้ววะ โจโรโจบาระ ข้าจะว่าเวลาสำนึกเสียใจ ที่ต้องมาตายให้กับแกเอง คิงคิมสัน จงลบเวลาของทุกสิ่งทุกอย่างออกยกเว้นข้าข้ามองเห็นแล้ว ข้ามองเห็นการเคลื่อนไหวของแซนเจ้านี่ มันทำอะไรสักอย่างข้าเห็นได้ตลอดปลอดโปร่ง ไอการเคลื่อนไหวของสวะพวกนี้ข้ายังรู้ได้หมดแล้วเว้ย เท่านี้การจู่โจมของ Golden Experience ก็จะถูกสะกดเอาไว้อย่างสิ้นเชิง แม้เวลาจะเริ่มเดินในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าในตาของแกก็ไม่สามารถเห็นคิงคิมสันของเดียโวโลผู้นี้ได้อีกแล้ว จุดสูงสุดของสัจธรรมน่ะอยู่ที่ความสามารถของข้าผู้นี้ไงเล่า สำเร็จ ชนะแล้ว ข้าเร็วกว่ามันฉันพริบตาหนึ่งและยังรู้ได้ว่าข้าทะลวงหัวใจของเจ้านี่ได้แหลกคามือ อนาคตน่ะเลิกการลงมือของคิงคิมสันของข้า ตายซะเถอะ ฮะ อะไรกัน อย่าบอกนะว่านี่แหละคือ เวลาของฉันที่สร้างมาทั้งหมดนั้นกำลังจะถูกย้อนกลับนี่เหรอพลังแห่งแรงเครื่องน่ะ ไม่นะ ทุกอย่างเราจะกลับเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าการอย่างรู้ก็ยังเลือกเดียวโลผู้นี้อยู่ดีนั่นแหละนะ แฟนเซอร์โจโรโจบาดา ฮะ ฮะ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  ฮะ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  เฮ้อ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 นี่มันอะไรกันน่ะ ข้ากำลังมองอะไรอยู่กันแน่น่ะ นี่ข้าฝันอยู่อย่างนั้นหรอ หรือทำให้ถูกเห็นภาพลวงตาน่ะ ไม่สิ ไม่มีทางเป็นไปได้แน่คนที่จะเคลื่อนไหวในช่วงเวลาที่ถูกลบได้น่ะมีแต่เดียวโลผู้นี้เท่านั้น
นี่คือ reqieum ยังไงเลย สิ่งที่ความสามารถนายมองเห็นนั้น มันคือความจริง นายกำลังมองเห็นการเคลื่อนไหวที่สร้างด้วยความสามารถของนาย แต่ว่านายนะ จะไม่มีวันไปถึงความเป็นจริงที่เราจะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าใคร ที่มายืนหยัดต่อหน้าฉัน จะไม่มีวันไปถึงความเป็นจริงนั้น นี่คือพลังของ Golden Experience Requiem ยังไงนะ แม้แต่ ผู้ควบคุมชั้น giorno โจบาน่ายังไม่รู้ถึงความสามารถนี้
ฮะ โจโรโจบาระ อย่าได้ใจและทำมันเป็นพูดจาสู่รูปไปหน่อยเลยแล้ววะ นี่ข้าพูดอะไรออกไปนะ ข้าน่ะ ไม่ได้ขยับอะไรเลยแต่แรกอย่างนั้นหรอ ก การยังรู้ของข้าเป็นความจริงที่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ คิงคิมสันไร้เทียมทานของข้าน่ะ ต้องก้าวข้ามไปสู่ชัยชนะสิถึงจะถูกน่ะ